สวัสดีครับ เราอยู่กับเซียนบอลต่อแหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี 5 คู่ 3 ลีกครับ คู่แรกโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์พบกับไฟร์บวร์กไฟร์บวร์กแพ้รวด 2 เกมท้ายที่ผ่านมา น่าจะส่งผลต่อความมั่นใจอยู่ไม่น้อย ขณะที่ดอร์ทมุนด์มีฟอร์มหลังที่โดดเด่นไม่น้อยจากสถิติชนะ 3 เสมอ 2 จาก 5 นัดที่ผ่านมาคาดดอร์ทมุนด์ยิงพรุน คู่ที่ 2 คาดิสพบกับเรอัลเบติก เรอัลเบติกฟอร์มหลังดูดีกว่าอยู่ไม่น้อยจากสถิติ 5 นัดที่ผ่านมาด้วยผลงานชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ต่างจากคาดิสยังไม่สามารถเก็บชัยได้ตลอด 12 นัดที่ผ่านมาคาดคาดิสไม่น่าเชียร์ คู่ที่ 3 โอลิมปิก มาร์กเซยพบกับเม็ตซ์เม็ตซ์ฟอร์มหลังยังไม่แน่นอนด้วยผลงานที่เก็บชัยไปได้เพียงนัดเดียวตลอด 9 นัดที่ผ่านมา ขณะที่โอลิมปิกได้เปรียบจากการลุยในรังแถมฟอร์มเหย้ายังเฉียบขาดกันสุดๆ คาดโอลิมปิกมาร์กเซเจ๋งกว่า คู่ที่ 4 RKC วาลไวก์พบกับไนเมเก้นไนเมเก้นยังไม่แพ้ใครตลอด 11 นัดที่ผ่านมาทุกรายการขุมกำลังแนวรุกเฉียบขาดไม่เบาแถมตลอด 3 เกมท้ายที่พบกันยังไม่แพ้เลยสักนัดคาดไนเมเก้นเล่นชิล คู่ที่ 5 แซงทรุยาดอง พบกับคอร์ไทรจ์แซงทรุยาดองไม่แพ้ใครตลอด 4 เกมเหย้าที่ผ่านมาแถมตลอด 4 เกมท้ายที่พบกันแซงทรุยาดองยังไม่แพ้เลยสักนัดคาดเกมนี้แซงทรุยาดองบอกไหว 5 คู่นี้มั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ป3สัก 2 อันดูครับ อันแรกครับ ตัวนี้มั่นใจได้เลย ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องเซียนบอลต่อด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ